สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเช้าวันที่ 2 นะครับ ของเดือนพฤศจิกาครับ ก็ช่วงนี้ก็หนาวแล้วครับพี่น้อง อากาศหนาวครับ ตอนเช้าๆ นี่ก็ประมาณ 20 องศาครับ แต่ว่าตอนยามมื้อเว็นนี่ก็สิฮ้อนอยู่ครับ ก็ประมาณจัก 30 องศา 32 องศาครับ ก็เข้าหน้าหนาวได้ประมาณเกือบเดือนแล้วครับพี่น้อง สิให้เบิ่งครับ มื้อนี้มาอยู่สวนครับ อยู่สวนผักครับ สวนเกษตรครับ ก็สิมาอัปเดตครับว่าหลังจากหมดฝนไปแล้วครับ ผมปลูกผักหยังแหน่ครับ แล้วก็ผักหยังสิได้ผลผลิตแหน่ครับ ไปเบิ่งนำกันเลยครับ ก็ส่วนนี้ก็สิเป็นคะน้าครับพี่น้อง นี่ครับ คะน้าครับ กำลังสิงามเลยครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ คะน้าครับ ผักคะน้า แล้วก็นี่เป็นผักสลัดครับ นี่ครับ ผักสลัด ผักสลัดครับ ก็โอเคครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ แปลงนี้ก็สิเป็นกะหล่ำปีครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับ นี่ กะหล่ำปีทันได้งามครับ <coughs> กำลังสิติดครับ เพิ่งให้ปุ๋ยครับ ให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยขี้ไก่และรดน้ำครับ กำลังสิงามครับพี่น้อง นี่ครับ ให้เบิ่งครับ ผักกะหล่ำปีครับ กะหล่ำปี อันนี้ก็สิเป็นกวางตุ้งนะพี่น้อง นี่กวางตุ้งที่หว่านเมล็ดครับ เอาไปปลูกแล้วครับพี่น้อง เอาไปขยายแล้วครับ ขยายอีกแปลงหนึ่งแล้วครับ ปัญหาก็สิมีหนอนครับพี่น้อง นี่ครับ หนอนครับ หนอนเจาะยอดครับ นี่ครับ ก็ฉีดยา แต่ว่าก็บ่หายครับพี่น้อง ก็ยังมีอยู่ครับ นี่ครับ กัดกินยอดครับ เบิ่งดูครับนี่ ผู้ใดมีวิธีแนะนำนะครับ บอกได้ครับ นี่ครับ หนอนมันกินยอดครับพี่น้อง นี่ กัดกินยอดครับ มันบ่นั่น อันนี้ก็สิเป็นนี่ครับ นี่ ที่งามครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับ นี่ กะหล่ำปีครับ นี่ นี่ครับ ที่สมบูรณ์ครับ บ่มีหนอนครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับ นี่ นี่ครับ นี่ สิให้เบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับพี่น้อง ให้เบิ่งอีกแปลงหนึ่ง กะหล่ำปีครับ ว่างามส่ำใด ไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับพี่น้อง อยากนำเสนอครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง <laughs> กะหล่ำปีแปลงนี้ครับ เบิ่งดูครับ เบิ่งดู ให้เบิ่งครับ นี่ งามครับ งาม ได้ผลผลิตดีครับ แต่ว่าก็มีหนอนครับ หนอนเจาะครับ แต่ว่าเป็นบางส่วนครับ บางส่วนก็บ่มีหนอนครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่เริ่มห่อแล้วครับ นี่ เห็นบ่ครับ นี่ กะหล่ำปีสิเริ่มห่อแล้วครับ เริ่มสิห่อ เนี่ยครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ <coughs> หนอนครับ นี่ หนอนเจาะใบครับ นี่ หนอนเจาะใบเจาะยอดครับ ก็เลยบ่ได้ผลผลิตดีครับพี่น้อง เสียหายเลยครับ นี่ นี่คือกันครับ นี่ เพราะมันเจาะยอดแล้วครับ ยอดก็สิแตกเป็นหลายบะ หลายหลายยอดครับพี่น้อง เพราะมันแตกเป็นหลายยอดแล้วมันก็สิบ่เป็นหัวดีครับ บ่เป็นดอกดีครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับ นี่ แต่ว่าให้เบิ่งอันนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ งามครับ นี่ งาม ก็ได้ผลดีครับ ถือว่าได้ผลครับ นี่ โดยรวมครับพี่น้อง นี่ครับ ปลูกทันได้หลายครับพี่น้อง ปลูกบ่ได้หลายครับ ทันได้หลายครับ เพราะว่ามันบ่เกิดครับพี่น้อง หว่านในมันบ่เกิดก็เลยต้องหว่านใหม่ครับ ต้องรอกันครับ ก็เบี้ยน้อยก็หลายอยู่ครับ ต้นน้อยๆหลายอยู่ครับ แต่ว่าทันได้พอปลูกครับ รออีกประมาณจัก 3-4 มื้อครับ มันก็สิได้ปลูก นี่ครับ เบิ่งดูพี่น้อง งามบ่ครับ กะหล่ำปีครับ กะหล่ำปีก็ปลูกบ่ยากนะครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งดูครับ นี่ครับ กำลังสิเป็นหัวแล้วครับ กำลังสิพันเป็นก้อนแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ ก็ให้ปุ๋ยธรรมดาครับ ให้ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้งัว แล้วก็ให้น้ำครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยเกล็ดนำครับพี่น้อง เป็นปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำครับ ฉีดครับ ฉีด ครับ อันใดบ่มีเพลี้ย บ่มีหนอนมากัดกับใบก็โอเคครับ ก็งามดีครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดหินครับพี่น้อง ผักกาดหินครับ ปลูกเอาเฟืองครับพี่น้อง เอาฟางนี่ครับ มาคลุมครับ รักษาหน้าดินครับพี่น้อง บ่ให้มันแห้งครับ นี่ก็ได้ผลครับพี่น้อง เบิ่งดูครับนี่ ให้เบิ่งเปรียบเทียบพี่น้อง อันนี้คือปลูกกาผักกาดนะครับพี่น้อง กาผักกาด นี่ครับ เบิ่งดูพี่น้อง มันสิสดชื่น มันสิบ่เหี่ยวครับพี่น้อง มันสิงามเลยครับ นี่เบิ่งครับ นี่ นี่ครับ แต่ว่าอันที่บ่เอาฟางมาคลุมนี่พี่น้อง บ่เอาเฟืองมาคลุมนี่ครับ ให้เบิ่งครับ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ ก็บ่งามครับพี่น้อง บ่ส่ำงามครับ นี่ลองดูครับนี่ ต้นยังต้นตายครับพี่น้องนี่ ก็สิบ่งามบ่เขียวเลยครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ข้อแตกต่างครับ ก็หน้าหนาวสิครับ บ้านผู้ใดหรือว่าสวนผู้ใดมีเฟืองครับ ที่เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นสีข้าวแล้วบ่เอาครับพี่น้อง ขอแนะนำนะครับเด้อ เอามานี่ครับ เอามาคลุมนี่ครับ คลุมผักนี่ครับ เบิ่งดูครับ เอามาคลุมผักให้ความชุ่มชื้นครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยนำครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ สิให้เบิ่งครับ ผักกาดกวางตุ้งครับพี่น้อง ที่หว่านเมล็ดครับ นี่ครับ อีกประมาณ นี่ครับ พร้อมที่เอาไปปลูกแล้วครับพี่น้องนี่ พร้อมที่เอาไปขยายแปลงแล้วครับพี่น้อง เบิ่งดูครับนี่ ก็งามดีครับ คือกันครับนี่พี่น้องนี่ เอาเฟืองมาครับ เอาเฟืองมาแล้วคลุมครับ คลุมแล้วก็เกิดดีครับพี่น้อง นี่คือกันครับ เบิ่งดูครับนี่ อันนี้เป็นต้นกล้าของกะหล่ำปีครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ ต้นกล้ากะหล่ำปีครับพี่น้องนี่ ทันได้ใหญ่ครับ ทันได้ใหญ่ อีกประมาณจัก 3-4 มื้อครับ ก็สิลกไปปลูกแล้วครับ ขยายแล้วครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ หว่านหลายเทื่อแล้วพี่น้อง บ่งาม บ่เกิดครับ อัตราการเกิดบ่ดีครับ บ่งอกบ่ดีครับ แต่ว่าพอเอาเฟืองมาคลุมนะครับพี่น้องนี่ เกิดดีเลยครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับนี่ นี่ครับ ขยายไปปลูกได้อีก ก็สิเป็นจังซี่ครับพี่น้องนี่ กะหล่ำปีแปลงนี้ก็ประมาณเกือบๆ 2 เดือนแล้วครับพี่น้อง หลังจากหมดฝนครับ ไปปลายตุลาครับที่ปลูกครับ นี่ครับ ให้เบิ่งครับ แปลงนี้ก็สิเป็นหอมครับพี่น้อง เบิ่งครับ ให้เบิ่งครับพี่น้อง หอมตอนนี้ก็บ่ค่อยแพงแล้วครับพี่น้อง ก็พอซื้ออยู่ครับ แต่ว่าก็ปลูกไว้ขายครับพี่น้องครับ ถือว่างามดีครับ ครับ หอมบัวครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็สิเป็นผักกาดด้วยกันครับพี่น้อง ผักกาดอีกแปลงหนึ่งครับ ฟางคลุมครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ ก็งามครับพี่น้อง งามดีครับ อันนี้ก็สิเป็นสลัดครับ เห็นบ่ครับนี่ ผักสลัดครับพี่น้องนี่ กำลังสิงาม กำลังสิฟื้นโตครับนี่ นี่ครับ หลังจากแยกมาครับนี่ อันนี้ก็สิเป็นผักชีครับพี่น้อง นี่ผักชีครับ เกิดดีครับพี่น้อง นี่ครับ เกิดดีครับ เพราะว่ามันมีความชุ่มครับ มีความชื้นครับ ดินมันบ่แห้งครับ อัตราการเกิดก็สิงามก็สิดีครับ นี่ครับ ฟางคลุมครับ นี่ครับ ผักกาดเขียวครับ นี่ ผักกาดเขียวกินสดครับพี่น้อง นี่ครับ ก็กำลังงามเลยครับ นี่ อันนี้ก็สิเป็นแตงครับพี่น้อง เพิ่งเก็บไปตะกี้นี่ครับ แตงกวาครับ แตงกวา ก็ให้ผลดีครับพี่น้อง ให้ผลดีครับ นี่ครับ ปลูกบ่หลายครับพี่น้อง ปลูกบ่หลาย แต่ว่าก็ได้เก็บขายอยู่ครับ นี่ครับ ให้เบิ่งครับ ให้เบิ่งหมากครับพี่น้อง นี่แตงกวาครับ นี่ นี่ครับ ผักกาดกวางตุ้งอีกแปลงหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ งามมากครับ ให้เบิ่งครับ นี่ครับ สีเขียวงามเลยครับ นี่ กวางตุ้งครับ นี่ ให้เบิ่งยอดครับ ก็ใกล้สิได้เก็บขายแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ออกดอกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่ งามดีครับ แปลงนี้ครับ เขียว แล้วก็บ่ค่อยมีโรคครับ บ่ค่อยมีหนอนมาเจาะครับ นี่ ให้เบิ่งครับ ครับ อันนี้ก็สิเป็นแปลงกล้าผักสลัดครับ ให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ โอ้ย ห้อยหมามายำครับ อันนี้ก็สิพร้อมนี่ครับ นี่ อีกมื้อสองมื้อนี่ก็ต้องขยายแปลงแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ให้เบิ่งครับ หว่านสามสี่เทื่อได้พี่น้อง สามสี่แปลงแล้วครับ แต่ว่าแปลงนี้ได้ผลที่สุดเลยครับ แปลงนี้เกิดดีครับ แปลงนี้เกิดดี เพราะว่า ยังบ่ที่บอกแล้วครับ คันผู้ใดบ้านผู้ใดมีเฟืองครับ มีหญ้านี่ครับ นี่หญ้าแห้งครับ เอามาคลุมแล้วครับพี่น้อง หลังจากหว่านในหรือว่าปลูกแล้วครับ เอาฟางมาคลุมครับ อัตราการเกิดก็สิสูงกว่าครับ มันก็สิได้ผลดีกว่าพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ นี่ครับ ผักสลัดครับพี่น้อง นี่ครับ งามดีครับนี่ นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นแตงกวาอีกแปลงหนึ่งครับ อีกหลายหลุมอยู่ครับพี่น้อง นี่ปลูกครับ ปลูกไว้นี่ครับ นี่ครับ แตงกวาครับพี่น้องนี่ เกิดดีครับ ก็ได้ผลดีครับพี่น้อง ที่แปลงนี้ครับนี่ อันนี้ก็สิเป็นผักชีลาวครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ ผักชีลาวครับ ต่อมาก็สิเป็นคะน้าครับ นี่เห็นบ่ครับ คะน้า คะน้าแปลงนี้ก็งามครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คะน้าแปลงนี้ก็งามครับ นี่ ให้เบิ่งครับ หลังจากให้ปุ๋ยให้น้ำแล้วครับ คะน้าแปลงนี้ปลูกได้ประมาณเกือบๆ อาทิตย์กว่าแล้วครับ เกือบ 10 มื้อแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ฟื้นโตแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ให้ผลดีครับ นี่คะน้า เบิ่งแปลงต่อไปครับ ให้เบิ่งบักฮุ่งพี่น้อง <laughs> อยากอวดบักฮุ่งครับ ให้เบิ่งบักฮุ่งครับ มะละกอครับพี่น้อง มาดู ดกคักดกแน่อีหลีครับนี่ มาดู บักฮุ่งครับ นี่ครับ ผักกาดกวางตุ้งครับ เอามาปลูกครับ เอามาปลูกลงแปลงใหม่นี่ครับ ได้ประมาณ 4-5 มื้อแล้วครับพี่น้อง ติดแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เริ่มติดแล้วครับนี่ครับ ใบมันสดชื่น ใบมันเขียวแล้วครับ บ่เหี่ยวแล้วครับพี่น้อง อีกแปลงหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหอมครับ เป็นหอม เป็นหอมบัวครับพี่น้องนี่ครับ กำลังสิงอกแล้วครับนี่ครับ เห็นยอดแทงมาแล้วครับนี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ปลูกไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ปลูกไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้ก็กวางตุ้งอีกแปลงหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับ นี่เริ่มติดแล้วครับ เขียวแล้วครับนี่ ก็สิโรยหน้าดินด้วยปุ๋ยขี้ไก่แกลบนี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ ปลูกกินปลูกขายครับพี่น้อง ก็ขายดีครับ ขายดี ขายหมดซุอย่างเลยครับพี่น้อง ขายมื้อสองมื้อก็หมดครับ ขายยามมื้อเช้ายามมื้อแลงครับ แล้วก็มาซื้อมากินครับ เพราะว่าเพิ่นมั่นใจครับ เพราะว่าสารสวนอยู่นี่ครับ ปลอดสารครับ บ่ได้เน้นเคมีหยังหลายครับ เพิ่นก็สิมั่นใจครับ นี่ครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับ ให้เบิ่งผักกาดกวางตุ้งที่บ่ได้เอาฟางคลุมครับพี่น้อง นี่เบิ่ง ให้เบิ่งครับ ข้อแตกต่างครับ บ่งามเลยครับ เห็นบ่นี่ บ่งาม แล้วก็บ่เกิดนำครับ มันตายครับพี่น้อง อัตราการตายมันสิหลายครับ ให้เบิ่งผักหวานต้นนี้ครับพี่น้อง หลังจากให้น้ำให้ปุ๋ยแล้วครับ เบิ่งดูครับ ให้เบิ่งครับนี่ ให้เบิ่งยอดครับพี่น้อง โอ้ แตก งามเลยครับนี่ครับ ผักหวานปี อันนี้อายุปีหนึ่งนะครับนี่ อายุ 1 ปีครับ นี่เห็นบ่ครับ ผักหวานคันเฮาให้น้ำให้ปุ๋ยครับ มันก็สิแตกยอดครับ มันก็สิอัตราการโตมันก็สิดีครับพี่น้อง นี่ครับ ผักหวานครับ อยู่สวนนี่ปลูกผสมผสานนะครับพี่น้อง ปลูกหลายอย่างครับ บ่ได้ปลูกพืชอย่างเดียวครับ ปลูกหลายอย่างครับ อันนี้ก็จะเป็นบักถั่วครับพี่น้อง นี่ครับ ถั่วฝักยาวครับนี่ ก็กำลังสิถอดยอดแล้วครับนี่ครับ ก็บ่ส่ำงามพี่น้อง มันเป็นโรคอยู่ครับ เป็นใบหยิกใบงอครับ ก็ยังมีปัญหาอยู่ครับ นี่ นี่ครับ ก็อีก 3-4 มื้อก็ต้องให้ค้างแล้วครับพี่น้อง เอาค้างมาให้แล้วครับ เพราะมันสิทอดแล้วครับ มันสิแทงยอดยาวขึ้นมาแล้วครับ ให้เบิ่งครับ นี่ นี่ครับ ก็เราต้องหาเครือ หาไม้มาให้มันแทงยอดขึ้นครับ นี่ครับ ถั่วฝักยาวก็ขายดีครับพี่น้อง ถั่วฝักยาว อันนี้เป็นผักกาดกวางตุ้งแปลงแรกๆ เลยครับพี่น้องนี่ ก็เริ่มสิวาแล้วครับพี่น้อง ก็เริ่มสิวาแล้วครับ อันนี้ก็สิเป็นผักชีครับ ผักชีไทย ผักชีลาวครับ ผสมกันครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ งามครับพี่น้อง งาม เบิ่งไกลๆ เลยครับ ดู เขียวครับนี่ นี่ครับ เบิ่งดู นี่ครับ ผักชีครับ อันนี้ก็สิเป็นหอมครับพี่น้อง นี่หอมบัวครับพี่น้อง หอมบัว เบิ่งแปลงต่อไปครับพี่น้อง เบิ่งแปลงต่อไปครับ นี่ครับ เพิ่งหดน้ำเสร็จครับพี่น้อง นี่เพิ่งให้น้ำเสร็จครับ ถั่วฝักยาวครับ อันนี้ก็สิเป็นมันหวานญี่ปุ่นครับพี่น้อง เห็นมันบ่ครับนี่ นี่ครับ เฮ็ดร่องขึ้นมาครับ เฮ็ดร่องบ่สูงปานใดครับ นี่ครับ ปลูก แต่ว่าก็เริ่มเขียวแล้วครับพี่น้อง เริ่มเขียวเริ่มงามแล้วครับ มันม่วงญี่ปุ่นนะครับ นี่เป็นมันม่วงญี่ปุ่นครับ ก็สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ครับพี่น้อง บ่ปลูกหลายครับ ก็สิขยายครับ ปีหน้า บ่แม่นปีหน้าแล้วครับ แม่นปีหน้าครับ <laughs> เพราะว่าเดือนนี้ก็เดือนธันวาแล้วครับ นี่ครับ ก็หลังจากเฮาเอาหัวออกมาแล้ว เฮาก็สิเอายอดเก็บไว้ครับ ไว้ถ้าขยายครับ เฮ็ดพันธุ์ต่อไปครับพี่น้อง มันหวานญี่ปุ่นครับ อันนี้ก็สิเป็นบักม่วงสามฤดูครับพี่น้อง ก็สมกับชื่อเลยครับ สามฤดูครับพี่น้อง เพราะว่ามันออกดอกแล้วครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ออกดอกแล้ว ออกดอกออกผลแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ มะม่วงสามฤดูครับ กำลังสิออกดอกครับ นี่เบิ่งครับพี่น้อง เป็นหมากน้อยครับ เป็นหน่วยน้อยๆ หลายแล้วครับพี่น้อง ก็คิดว่าสิติดอยู่ครับพี่น้อง ติดหลายอยู่ครับนี่ สามฤดูอีหลีครับพี่น้อง เกิดตลอดเลยครับ หลังจากเฮาให้ปุ๋ยให้น้ำครับ มะม่วงสามฤดูครับ อันนี้ก็สิเป็นถั่วฝักยาวอีกแปลงหนึ่งครับพี่น้อง ก็ตอนนี้กำลังสิให้ผลผลิตแล้วครับพี่น้อง คิดว่าอีกมื้อสองมื้อก็สิได้เก็บขายแล้วครับพี่น้อง ให้เบิ่งบักถั่วครับ ถั่วฝักยาวครับพี่น้อง ครับ พันธุ์ที่ปลูกนะครับ ถั่วฝักยาวนี่เป็นพันธุ์ลำน้ำพอง 2 นะครับ เป็นชื่อพันธุ์ครับ เป็นซองครับพี่น้อง หรือว่าจะเป็นกล่องก็ได้ครับ เป็นโหลก็ได้ครับ สิมีขายอยู่ที่พวกร้านเกษตรครับ ลองไปหาปลูกมาเบิ่งครับ ข้อดีของมันก็คือมันให้ผลผลิตดีครับพี่น้อง แล้วก็กรอบครับ กรอบ ให้ผลดกครับพี่น้อง ลำน้ำพอง 2 นะครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ ถั่วฝักยาวครับ ให้เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง งามเลยครับพี่น้องนี่ ดกครับ นี่ให้เบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่าข้อสำคัญก็คือน้ำครับพี่น้อง น้ำต้องถึงครับ ต้องให้น้ำให้ถึงครับ ถั่วฝักยาวก็สิได้ผลครับ ผลผลิตครับ นี่ครับ ปลูกหลายอยู่ครับพี่น้อง อยู่นี่ก็ปลูกหลายครับ ปลูกหลายเลยครับ เบิ่งครับพี่น้อง ดกส่ำใด นี่ครับ หมากน้อยพี่น้อง มันทันได้ใหญ่ครับ เพิ่งให้ผลผลิตครับ นี่ให้เบิ่งครับพี่น้อง ให้เบิ่งหม่องนี้ครับ นะพี่น้อง นี่ ดูครับ นี่ครับ มาดู ก็คือกันครับพี่น้อง อยู่สวนนี้ก็ส่วนมากสิเน้นปุ๋ยขี้ไก่แกลบครับ ขี้ไก่แกลบ ลองดูครับพี่น้อง นี่ครับ ถั่วฝักยาวครับ นี่ครับ ผู้ใดสนใจหรือว่ามีข้อสอบถามว่าปลูกจั่งใดแนวใด ปลูกผักใดจั่งใดก็สอบถามมาได้เลยครับเด้อ เพราะว่าอยู่สวนนี้ผมปลูกหลากหลายเลยครับ บ่ได้ปลูกอย่างเดียวครับ บ่ได้ปลูกผักชนิดเดียวครับ สิปลูกหลากหลายเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นส้มโอครับพี่น้อง นี่ครับ ส้มโอครับนี่ ก็งามดีครับพี่น้อง นี่ ก็งามดีครับ กะตอนครับพี่น้อง เฮ็ดกิ่งตอนไว้ครับ คือว่าสิขยายครับ นี่ครับ ก็ออกฮากแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ ออกฮากก็คิดว่าเดี๋ยวปีหน้าครับ หลังจากเข้าหน้าฝนแล้วครับ ก็สิเอามาลงปลูกครับ นี่ครับ นี่ ตรงแดนนี่ก็สิเป็นยางนาครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ยางนาครับ เป็นยางนาครับ นี่ ปลูกไว้ประมาณเกือบ 30 ต้นครับ 30 ต้น นี่ครับ นี่ก็เป็นผักหวานครับพี่น้อง นี่เป็นผักหวาน กาบผักหวานครับ อายุประมาณ 4 เดือนครับพี่น้อง 4 เดือน นี่ให้เบิ่งอีกแปลงหนึ่งทางนี้ครับพี่น้องครับ พื้นที่นี่ประมาณ 1 ไร่นะครับพี่น้อง นี่ครับ 1 ไร่ครับ นี่ก็สิเป็นผักหอมครับ หอมบัวครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับ งามส่ำใด เบิ่งดูครับนี่ หอมบัวครับนี่ครับ <coughs> ปลูกผสมกับผักชีลาวครับนี่พี่น้อง ผักชีลาวครับ ชาวบ้านนี่ผักชีลาว ผักหอมนี่สิขายดีครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดแกง เฮ็ดผัด แล้วก็เฮ็ดอ่อมครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็หน้าหนาวครับ ก็สิอ่อมปู อ่อมปลา อ่อมกบไปซั่นล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าสัตว์พวกนี้มันหาได้หลายนำธรรมชาติครับ นี่ครับ ตรงส่วนนี้ก็สิเป็นข้าวโพดครับ ข้าวโพดหวานซุปเปอร์ครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับนี่ นี่ครับ ก็ให้ผลผลิตดีครับพี่น้อง ให้ฝักดีครับ ติดฝักดีครับพี่น้อง นี่ให้เบิ่งครับ ให้เบิ่งครับ ก็ให้ฝักแล้วครับ คิดว่าอีกประมาณเกือบๆ 2 อาทิตย์ครับ ก็สิได้เก็บแล้วครับ หวานนี่ครับ เบิ่งครับ นี่ครับ ก็สิเป็นผักชีครับ ตรงนี้ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ปลูกผสมผสานไปเลยครับ นี่ครับ ปลูกผสมไปเลยครับ นี่ครับ ผักชี อันนี้ก็สิเป็นฟักทองครับพี่น้อง บักอือครับ เบิ่งครับ นี่ครับ ฟักทองครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ มื้อเช้าเพิ่งผสมเกสรให้ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เอาดอกโตแม่ครับ มาเทเกสรใส่ครับ นี่ครับ ยังค่อยสิติดลูกครับ มาจั่งซั้นมัน ลูกมันก็สิเหี่ยว ก็สิบ่ติดครับ นี่ครับ นี่ ให้มันติดลูกครับ ครับ ก็ต้องใส่มือคนนี่ครับ ผสมให้มันครับ เพราะว่าคันบ่เฮ็ดจั่งซี้ครับ มันก็โอกาสสิติดลูกก็บ่ค่อยสูงครับ ไปเบิ่งผักข้าวโพดครับพี่น้อง เบิ่งดูครับ ข้าวโพดหวานนะครับ ซุปเปอร์ครับพี่น้อง เบิ่งดูครับนี่ นี่ครับ คิดว่าปีหน้าก็สิปลูกอีกครับพี่น้อง หม่องนี้ครับ ก็สิปลูกอีกครับ แถวนี้ครับ ตรงแปลงนี้ก็เอาไปเก็บขายแล้วครับพี่น้อง ข้าวหวาน ข้าวโพดหวานเลยครับ ก็เอาไปต้มขายแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สิเหลือแค่นี้ครับ แต่ว่าแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งครับ ที่ทันได้แก่ครับ ทันได้พอสิเก็บขายครับพี่น้อง นี่ ข้าวโพดครับ ครับ อันนี้สิเป็นบักม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งดูครับ นี่ครับ ออกนอกฤดูครับ เบิ่งดูครับ ออกนอกฤดูครับ มาลุ้นครับว่ามันสิติดบ่ มันสิให้ผลผลิตบ่ครับพี่น้อง หมากมันติดแล้วครับ แต่ว่ามันสิติดหมากบ่ สิจับบ่ครับ นี่ครับ เป็นดอกหลายอยู่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ครับ น้ำดอกไม้สีทองครับ นี่ครับ ก็สิเริ่มปลูกเรื่อยๆครับพี่น้อง ปลูกขยายไปเรื่อยๆครับ <coughs> กล้วยครับพี่น้อง ให้เบิ่งกล้วยน้ำว้าครับพี่น้อง นี่ครับ ทันได้แก่คักครับพี่น้อง อีกประมาณจักอาทิตย์กว่าๆครับ ก็สิได้ตัดครับ กะว่าสิตัดไปบ่มขายช่วงปีใหม่ครับพี่น้อง <coughs> มันสิอยู่ถึงบ่ครับ เพราะว่ามันเริ่มแก่แล้วครับ นี่ครับ เบิ่งครับ <coughs> อยู่นี่ก็เฮ็ดระบบน้ำนะครับพี่น้อง นี่ครับ ต่อน้ำครับ เป็นก๊อกน้ำครับ แต่ละจุดแต่ละจุดครับ อยู่สวนนี่ก็สิมีประมาณสี่จุดครับพี่น้อง นี่ครับ สี่จุดครับ ให้เบิ่งภาพรวมครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคนะครับพี่น้อง <laughs> ก็มาให้อัปเดตมาให้เบิ่งครับพี่น้อง ปกติบ่ค่อยได้ลงคลิปครับช่วงนี้ครับ ยุ่งๆครับ มาให้เบิ่งครับว่าเดือนนี้ครับ เดือนพฤศจิกาเนี่ยครับ ผมมีผักหยังแหน่ครับที่ปลูกไว้ครับ ก็ทันได้หลายครับพี่น้อง กำลังสิขยายออกเรื่อยๆครับ คิดว่าหมดฤดูหนาวนี่ก็สิปลูกได้หลายอยู่ครับ ปลูกได้หลายอยู่ครับ เพราะว่าระบบน้ำหยังเฮาก็โอเคแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายครับเนาะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปต่อไปมีหยังก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามนะครับ สวัสดี